โอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันเลยนะครับผม วันนี้ครับอยู่กับช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Raycity Serve Rebirth โอเคครับวันนี้ก็มาครับนี่ครับเห็นไหมหน้าปกเลยเห็นไหมนี่ เรามา เรามาเปิดเต่าทองนะครับสามร้อยลูกนะครับสามร้อยลูกนะเต่าทองที่ฟาร์มจากนักสืบนะครับเนี่ย สามร้อยลูกนะครับถ้าตีเป็นเงินก็ สามสิบ เอ็ม ครับถ้าขายนะ แต่เราไม่ขายครับเราชอบเสี่ยงดวงนะครับผม โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราขอเก็บก่อนนะร้อยเม็ดนะ โอเคเรา น้องเขานี่คือของน้องนะครับของน้องคนนี้นะของพีทนะคนนี้นะนี่นะ สายสืบตัวจริงครับคนนี้นะ ฟาร์มตั้งแต่เวลสามสิบห้าตอนนี้สี่สิบแล้วฟาร์มสืบอะโอ้โหพูดมั่วนะผมพูดมั่วนะ
เกิน
<laughs> อันนี้นี่ก็คือน้องแมนอยู่ใน stream นะน้องแมนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่น้องแมนนะน้องแมนนะครับก็คือครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะ เม็ดแรกครับประเดิมครับ ไปครับแพ้ครับโอ้โหประเดิมแบบแพ้เลยนะ โอ้โหแพ้นะครับ แพ้นะครับสามลูกครับแพ้ double kill นะครับ แพ้นะครับ สี่ลูกแพ้นะครับไป <laughs> ไปแบบเร็วๆนะครับ เจ้าของตัวบอกยิ้มแฉ่งเอาสามสองแพ้นะครับเฮ้ย แพ้ห้านะครับ นี่ดวงดวงทำด้วยอะไรครับ เจ็ดห้าแพ้หกลูกติดครับเฮ้ย <laughs> ไปเปิดบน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 หอเลยเหรอแมน ไม่ไหวละ หกลูกแพ้แพ้หมดเลยอะ ครับ แพ้ครับเจ็ดลูกไปแล้วโอ้โหสงสัยน้องแมนน้องพีทด่าพ่อละ เฮ้ย
ดู stream พี่อยู่นะ
แปดลูกแพ้หมดเลยแมน เฮ้ย เก้าลูกแพ้ เฮ้ยทำยังไงดีวะ ทุกคนมีสูตรไหมครับมีสูตรไหม เอามาละหนึ่งครับมาละหนึ่งเอาวะ ไปรัวๆนะทุกคนไปไวๆเลยนะ เอาไปแบบไวๆนะครับทุกคน เอาเก้าเก้าเสมอเอาแปดสาม เอาไปไวๆนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะ นี่ก็มีพิธีมาอยู่ด้วยนะตอนนี้นะ โอ้แต่ โอ้โหแต่ถ้าสามร้อยลูกมันมันจะแพ้ทุกลูกมันก็ เฮ้ย ได้สามอันนึงอ่ะเปิดไปยี่สิบอันแล้วอ่ะ โอเคครับตอนนี้เงินผมมีสี่ล้านสามน้องบอกโยนน้องบอกโยนเลยนะ ผมว่าขายดีกว่าครับผมบอกเลยถ้าดวงเงี้ยขายดีกว่าครับ ถ้าแบบเนี้ยขายดีกว่าครับบอกเลย เจ๊งนั่นแหละ โอ้โห แปดแปดหกสิบเอ็ดสวยนะ หกสิบสองมาดีมาดีน้องเขาบอกให้โยนเลยนะเดี๋ยวผมขออนุญาตโยนนะผมมีช่อง เอาไปแบบไวๆนะครับผมว่าคลิปนี้อาจจะยาวนะครับทุกคน ไปยาวๆนะครับ เดี๋ยวผมหักลบเอานะครับไอไอชนะเท่าไหร่เดี๋ยวผมหักลบเอานะ เพราะว่าเงินเรามีเท่าไหร่นะ หักลบได้นะว่าเราเปิดชนะกี่ลูกนะ เปิดจนแหลกอะครับเปิดจนแหลกอะทุกคน มาวะ ไป ไปชนะวะมาเจ็ดสิบเอามารัวๆวะ ไปห้าสามเอาแพ้ละ สิบสอง แปดแปด เจ็ดเจ็ด สิบอืมชนะเว้ยเราต้องชนะดิวะ ฝากทุกคนกดไลค์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมลง YouTube พรุ่งนี้นะครับคลิปนี้นะ สวัสดีครับสวัสดีนะนี่ครับโอ้ย นี่คือพี่ทีมนะครับพี่ทีมวนวนวนขอบวนนะโอ้ เปิดจนแหลกอะแค่นั้นแหละ แต่ก็คือโอกาสโอกาสเสี่ยงมันก็เยอะนะครับทุกคน ถ้าเราแบบเราแบบดวงไม่ดีจริงๆอ่ะคือเราเราเจ๊งนะครับถ้าไม่ได้ สามสิบเอ็ม ขึ้นเราเจ๊งนะ เพราะว่ามันครั้งนึงมัน สามสิบเอ็ม เลยนะ เราได้เพิ่งได้ เก้า เอ็ม อย่างเงี้ยเนี่ยจะหมดแล้วเนี่ย แล้วเงินผมมีอยู่แล้วด้วย สี่ เอ็ม อ่ะ สี่ เอ็ม สาม อ่ะ ขอไปขี่ออก YouTube บ้างสิครับว่า มาครับพี่มามามานี่ผมก็ stream อยู่ด้วยนะครับผมก็ ฝากตามช่อง Fanta TH ด้วยนะครับผมถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาทำให้อีกเนาะ ถ้า คลิปนี้แบบถึงสักขอสักสี่สิบไลค์แล้วกันนะถ้าสี่สิบไลค์เดี๋ยวน้องพีทจัดให้อีกสามร้อยเม็ด อี พี สองให้ครับ ไม่รู้นะเจ้าตัวก็จะฟาร์มนะแต่ผมพูดไปแล้วนะ <laughs> ถ้าน้องไม่จัดแต่ผมซื้อมาเปิดให้แค่นี้ ถ้าถึงสี่สิบไลค์นะครับ ขอสี่สิบไลค์นะครับผม แต่ผมขอเยอะนะสี่สิบไลค์ก็น่าจะนานอยู่นะ แต่ขอให้ถึงนะถ้าคนทุกคนชอบก็ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับคลิปนี้นะ ก็ตอนนี้ผมก็ stream อ่า stream stream ทุกวันนะครับ stream ทุกวันนะตอนหกโมงนะครับ มี stream ทุกวันหกโมงนะครับผมมาดูกันได้นะครับ หกโมงเป็นต้นไปนะครับก็ตอนนี้ก็อยู่ในอยู่ใน stream ด้วย อยู่ใน stream ด้วยตอนนี้ก็นี่แหละครับ ครับก็ เค็มปีอะเขาว่าเค็มปีอะ เขาว่าเค็มปีนะครับ เค็มไม่ปีไม่ปีไม่รู้แต่ตอนนี้ ก็มาอยู่นะทุกคนมันมาอยู่นะเนี่ยมันชนะเยอะอยู่นะ โยนเลยกันเนี่ยเราเต็มเหมือนกันเห็นไหมเราโยนเลยนะ ไปแล้วครับตอนนี้ครับ สิบสาม เอ็ม นะครับอีกแค่ ยี่สิบ เอ็ม เท่านั้นนะ เฮ้ยไม่รับไม่รับนะเดี๋ยวมันจะหลงกันนะ ไม่รับนะครับเดี๋ยวมันหลงกันนะ สอง เจ็ดเราชนะไป เจ็ด แปดเอาดิมาดิ แปด แปด
เอาของมาผมบอกเลยได้รัว
นี่ครับ พี่ถ้าถ้าถ้าคลิปนี้ถึงสี่สิบไลค์นี่ อี พี สองมานะ
ๆแน่นอน
นี่ครับ
สองต้องมา
นี่ครับน้องก็บอก อี พี สองมานะครับถ้าสี่สิบไลค์นะขอสี่สิบไลค์นะ
หกร้อยลูกหกร้อยลูก
ตายแล้วหกร้อยลูกอ่ะ
เปิดหน้าจอกลัวอะไรอ่ะพี่เปิดหน้าจอ
ได้อะ ได้ได้ได้
ไม่ขอแค่สามร้อยลูกพอ อี พี สองต้องมานะ
ตกไม่ไหวตกไม่ไหว
ไปไม่ไหวแล้ว นิ้วมันมันจริงนะบอกเลยเนี่ยตอนนี้
เอาของมาได้รัวๆครับได้รัว
แพ้รัวๆดิ <laughs>
พี่จะเตรียมตัวไว้รอแล้ว
ๆได้มานิดนึง
ยี่สิบลูกชนะห้าลูก
เออ
เอาว่ะเรียบร้อย
โอ้โหยังเจ๊งอ่ะดูดิสี่สองเรายังแพ้นะเขาได้สี่เราได้สองนะ มันเหยียบหัวกันชัดๆเลยอย่างเงี้ยโอ้โหห้าสี่
เกิน
โอ้โห
กินมาแล้ว เป็นปีนี้
ว่าไงพีททำอะไรกันอยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับสตรีมอยู่ครับ
เสาสามร้อยลูก
เอาสามร้อยลูกมาแบบหล่อมาสองชิ้นละได้แบบหล่อมาสองอันละ
ใครเนี่ยใครเนี่ยพี่ใครเอ่ยเคเคสองศูนย์ใครเอ่ย
ได้แบบหล่อมาสองอันแล้วดอกเวลามันดอกมันดอกไปได้เลยเนี่ย เอสอาร์
เอ้ยขออนุญาตคลิปก่อนพี่แป๊บนึงเนี่ย ไปครับเรายาวครับทุกคนคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์เยอะนะครับขอสักสี่สิบไลค์นะ ว่าอะไรผมเองอ๋อผมเองผมเองนะ เอาตัว
โอเค
ตัวใหม่เหรอพี่ หรือว่าเปลี่ยนชื่อ
ลบคิงบวกหก
เอาว่ะคลิปมาว่ะตอนนี้มาว่ะเลยเลยแค่ถึงไม่ถึงร้อยเมตรแล้วนะตอนนี้นะ เราแพ้ยับเลยนะ สี่เจ็ดไปสวย ปิดฉากด้วยห้าสิบเอ็ดโอเคโยนครับ
น่าจะ
ป้ายฟิล์มขับสวยครับ ป้ายฟิล์มสวยไหมขับ ที เอส ซี ไม่รู้ได้ว่าพี่ส่งไม่ทันหรือเปล่าไม่รู้นะผมไม่รู้นะว่าส่งทันเขาไหม
ไม่สวยครับพี่เต้
สวยสัตว์ประหลัดบอกอะพี่
ไม่สวยแต่เต้ครับพี่
โอ้เปิดเป็นยิงหน่วง
หน่วงเลยครับจังหวะนี้
หน่วงกันเลยทีเดียว
โอเคครับไปเจ็ดเจ็ดแปดสี่โอ้โหเจ๊งนะครับตอนนี้ได้สิบสามสิบสามเองแล้วนะ อีกแค่คือ
เฮ้ยหมดแล้วเหรอเนี่ย
เราผ่านมาครึ่งทางนะครับ เจ๊งครับเจ๊งแบบเจ๊งแบบเจ๊งเลยอ่ะ ใครทายถูกวะเนี่ยตอนนี้
กินที่นี่เลยนะกินที่
โอ้โห rate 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 drop เกินไป ดูดูไว้นะครับดูไว้นะครับทุกคนดูไว้นะครับว่าใครจะเปิดนะครับดูเป็นอุทยานนะครับ
อุทยาน
อุทยานอุทยานแล้วหนึ่ง
ก็จะสองอ่ะเป็นไรจะสองมาเลยไม่หนีเพราะที่ออกก่อนเลย
เปลี่ยนแนวเว้ย ถ้าเป็นอย่างนี้เปลี่ยนแนว
หมดแล้ว
อ่ะเราติดอย่างเดียวเลย
มาดิชนะสี่ตาติดไปดิ ห้าตาติดไปดิเอามา หกตาติดไปดิ
เริ่มมาว่ะเริ่มมาว่ะ
หกตาติดครับแล้วก็โดนครับโดนเขาน็อกนะ โดนน็อกไปสองตาติดอ่าสามตาติด เอามาหนึ่งครับมาหนึ่งละ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
มา
โอ้โหคือว่ามันมันโอกาส drop มัน rate drop มันอะไรขนาดนี้เลยเหรอ ผมก็ไม่เคยเปิดเยอะขนาดนี้นะ แต่แต่แต่ rate drop มันมันแบบแย่มากเลยผมว่าเรารู้สึกผมว่าเปิดแพ้เยอะมากอะ
รอดูอ่ะพี่พี่ว่า ยี่สิบสิบเหลือ
ยี่สิบก็เกลือดิพี่
เจอที่สามร้อยลูกเลยถ้าผมถามได้สามสิบเลย
เออ
ใช่ไงถ้ายี่สิบก็เกลือต้องให้ได้สามสิบเป็นอย่างต่ำ
ต้องใส่สามสิบเอ็ม อะยังต่ำ
เอ๊ะสูตรนี้ก็ได้จะต้าไม่เห็นเขาอีกอีก channel นึงเขาไปเปิดอยู่หน้าหน้าอีเราหน้าอีกมันจะเปิดสิบทีอยู่
มันหมดแล้วพี่เรา อี พี สอง
อี พีสอง ที่อยู่รีบรอเลย
เขาชอบแน่เลยเขาชอบเราเจ๊งแน่เลยวะ
แต่ตอบรับดีเลยตอบรับดี
มาครับ
รอดีนะต่อต่อ
ดูดิ ดูดิดูทุกคนดูดูไว้ครับดูไว้ มาหรือเปล่าแค่นั้นแหละมาหรือเปล่า โอ้โหอย่างเกลือครับ
ไม่ต้องติดเรื่องนี้นะถึงกระเป๋าเลย
คือเขาแปดเราเจ็ดอย่างเงี้ยเราเขาหกเราห้าอะไรเงี้ย เราโอ้โหโดนตบหัวตบอะโดนตบหัวอย่างเดียวเลย โอ้หกหกหก โอ้โห อือ
ถ้ากด สองลูกสามลูกนะได้เลยพอดีจริง
โยนนะครับทุกคนโยนนะ เกือบยี่สิบสิบเก้าแล้ว
ได้อยู่นะแต่ต้องให้ได้สามสิบ
มันไม่ได้แล้ว
ได้อยู่นะเอ๊ะ
ไม่ถึงยี่สิบสี่อืมไม่ถึงยี่สิบ
สิบ ดูดิดูเลยจันต้านี่
โอ้โหแล้วต้นเจอก็ตาย
เออ
ร้อยเมตรสุดท้ายนะ
เฮ้ยเอาไปรู้หมดแล้ว
โอ้โหเปิดมาแพ้อีกอะ แต่เราแบบ พี่เขาบอกฟอกไตนะฟอกไตหน่อยพี่ไปฟอกไตได้แล้วนะเค็มขนาดนี้
ว่าพี่ก็ต้องบอกพี่เป็นคนเก่ง
โอ้ ผมไม่ทำอะไรแล้วผมไม่เปิดแล้วผมไม่ตีบวกด้วยเกลือจัด
พี่ตีบวกนี่ผมว่าน่าจะเหลือบวกสองนะพี่
ดูดิแม่งมันได้เก้าผมได้สองอ่ะผมโคตรอย่างอย่างหยาบอ่ะ
ผมว่าถ้าหมดนี้นะคะได้สักสิบเป็นนี่
แต่ถ้าสิบ เอ็ม นี่โอเคนะถือว่าถือว่าคุ้มคุ้มนะ
สิบนี่ใช่เลย
เพราะตอนนี้ผมมีอยู่สี่ เอ็ม สามอ่ะ ก็ตอนนี้ พี่ได้มาแล้วสิบเก้า เอ็ม ไปทุ่นๆเลย
เก้าเอ็มไม่เยอะอะไร
ใช่อีกแค่สิบเอ็ด เอ็ม อ่ะ
ไม่อยากดูอะพี่ถึงจะแพ้ดูสักหน่อยดีกว่า
ฝากกดไลค์ไว้นะคนก็ฝากกดไลค์นะครับตอนนี้มีคนทายมาแล้วนะ
จันต้าเอ้ยไม่ถึงจันต้านะจันต้าว่างเอาไอ้นี่ทำซีรีส์เหมือนกันเนี่ยทำซีรีส์ฟาร์มไอ้เนี่ยฟาร์มไอ้แบบรอ เอส แอล อาร์ หนึ่งชั่วโมงดูว่าดับอีกเนี่ย
เดี๋ยวกันนะพี่เดี๋ยวผมกำลังทำซีรีส์
เดี๋ยวจะได้
quest หลักอยู่พี่ตอนนี้
เออจบซีรีส์เฟสหลักอ่ะเดี๋ยวพี่จะให้ทำไอ้นี่ฟาร์มไอ้วิ่งแบบรอ
ได้ได้
เอส แอล อาร์ หนึ่งชั่วโมงหรือไม่สองชั่วโมงก็ได้แล้วอยู่จันต้าอ่ะ
ได้ครับได้ครับ มีปัญหามีปัญหาครับ ฝากนะครับทุกคนคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะทุกคนอาจจะยาวเลยแหละครับยาวเลยจะจบแล้วจะจบแล้วครับเดี๋ยวแค่นี้แหละเดี๋ยวอีกประมาณห้าสิบเมตรนะ แต่เราก็ถือว่าเราก็มากับดวงนะวันนี้มากับดวงนะดวงดวงเกลือนะ
ถึงนะ
ได้อยู่นะนั่นน่ะแต่ซีรีส์พูดถึงฟาร์มไอ้ แบบรอ เอส แอล อาร์ จะมันจะมีเรื่องเกมบอสสี่สิบบอสสามห้าอยู่จันต้าไหวไหมเนี่ยถ้าเป็นงั้นเอง
ไม่ ไม่ไม่ไม่อาจจะวิ่งอย่างเดียวพี่
วิ่งอย่างเดียวก็ได้แล้วบอสสี่สิบสามารถเดี๋ยวพี่จัดเดี๋ยวพี่ซื้อเองดีกว่าเองจันต้าวิ่งแค่ซื้อเฉยๆก็พอ
ตอนนี้ได้มาแล้วครับทั้งหมดยี่สิบสาม เอ็ม ห้าแสน เจ็ด เอ็ม ครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยใกล้แล้วอีกเจ็ดเอ็มอีกเจ็ดเอ็มใกล้ใกล้ความจริงแล้ว
เฮ้ยมี มีความจริงนะผมบอกเลยนะถ้าผมเกินครึ่งน้องเขาให้ผม เอ็ม หนึ่งเลยนะ
เป็นหนึ่งแล้วนี่ไม่น้อยนะ
โอ้น้องเขาให้ผม เอ็ม หนึ่งนะถ้าถ้าได้ห้าหนึ่งร้อยห้าสิบห้าสิบเอ็ดเมตรนี่ ชนะลูกหนึ่งก็ได้แล้ว เอ็ม หนึ่งอ่ะ ไปชนะไปสวยคนไป แพ้ครับ แพ้ครับ
ว่ามันเป็นเต่า
แพ้ครับ แต่มันเกลือจริงๆนะมัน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 
พี่พี่เขาเอง
ซอสเค็มดีแต่ดีซอสเค็มแต่ดีว่ะ โอ้ซอสเหรอ
ผมไม่ได้กินที่เรากินน้ำตาล
โอ้เลิกเลยเลิกเลิก คือจะใครใครจะให้ผมเปิดอะไรเละนะครับเละนะ พี่
เปิดได้ไปเลยสี่พี่
พี่ทีมพี่ป๊อปผมบอกเลยเกลือพี่โคตรเกลือนั้นเนี่ย โอ้โหอย่างเกลือเลยว่ะ
มีพี่ ปัญหาแล้วนะที่จะได้จะเลขสี่
เออหวยออกสี่วะแทงแม่งสี่
แล้วตรงนี้มันจะได้แทงหวยแล้ว
ทำไมไม่รีบ
เออพิษ
ทำไมไม่รีบไปไปเปิดทำไมรีบไม่เอาตัวพี่ไปนะเพราะว่าไอ้เจ้าน่าจะเรื่องที่เปิดไป
นี่ ผมต้องมีพี่ตาแล้ว
อะไรอ่ะ
ก็ที่จริงถ้าเอาที่พี่ไปเปิดได้พี่จะรู้ว่าที่เปิดที่เปิดที่เปิดพี่อ่ะมันที่ผ่านมา
ตัวเต็งบุรีนอง
น้อยได้โต๊ะไปยี่สิบอ่ะ
โธ่ทำไมได้สี่จิ๋วนะเฮ้ย
ได้โต๊ะไปยี่สิบอ่ะพี่ พอได้กินขนม
อีกลูกสุดท้ายเราก็ได้
ที่จะอยากกินโต๊ะ
เฮ้ยมาอยู่นะมาอยู่นะ
โอ้เลขสอง
เฮ้ยเก้าสิบว่ะเราชนะว่ะ หกพันเก้าเราหกแล้วตอนนี้เรากลับหัวแล้วเราจะแพ้แล้วนะทุกคน จะเกินครึ่งไหมครับเราจะเกินครึ่งไหมครับจังหวะนี้เอาห้าเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดอะไรเนี่ย
ไม่ได้เต็มตัวแล้ว
เจ็ดเจ็ดนะครับแปดเจ็ดนะโหก็มากันเต็มเลยนะครับมากันเต็มเลยนะตอนนี้ประมาณนี้มากันเต็มเลยนะ มาดูผมเจ๊งใช่ไหมเนี่ยทุกคน ขับมาดูผมเจ๊งใช่ไหมเนี่ย ใกล้จะหมดแล้วนะครับทุกคนใกล้จะหมดแล้ว เหลืออีกสิบเจ็ดลูกนะครับสิบเจ็ดลูกสุดท้ายนะครับ แตก เขาว่าแตกว่ะ ยี่พูดแตกเลย
ไอ้สี ถ้าเราตีเต้นมันไม่ได้เปิด
พี่เพิ่งเปิดพี่เปิด ยูทูบ หน่อยพี่เพิ่งเปิดเด้อเข้าใหม่
อ๋อ ฟังนี่อ่ะหรือว่า
นะครับจนรอบนี้เราก็จะรู้ผลแล้วครับ ถึงสามสิบไหมครับไปนี่ไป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 
เอาเรื่องครับ
เฮ้ยสามสิบเอ็ดแล้วเราเฮ้ยตอนนี้เฮ้ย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 
คุ้มกำไรแล้วเหรอ
ยังยังยัง
ยังครับยัง
ตอนนี้นะทั้งหมด
ว่าพี่นึกว่าพี่ตาจะได้แล้วเนี่ย
ตอนนี้เราเหลือเก้าลูกนะตอนนี้เราได้กี่ลูกแล้วเดี๋ยวผมลองหารนะ
เก้าลูกต้องได้ครับต้องได้ครับเก้าลูก
ยี่สิบเก้า เอ็ม
ไม่ได้นี่ได้หนึ่งนะครับไม่ได้นี่ได้หนึ่ง
ตอนนี้ครับได้ทั้งหมดยี่สิบ ยี่สิบเท่าไหร่ เก้า เอ็ม อ่าสี่แสน
เปิดหมดเลยพี่
ยี่สิบเก้า เอ็ม สี่แสนนะขาดอีกขาดชนะอีกแค่สามลูกนะเกินครึ่งนะ ตอนนี้ได้ทั้งหมด ตอนนี้เราได้หนึ่งสี่เจ็ดละ ชนะ
เอา
ชนะ
มันมีคนท้ายหนึ่งสี่เจ็ดเลยนะ
ชนะไป หนึ่งสี่เจ็ด ตอนนี้ชนะไปหนึ่งสี่เจ็ดละคำนวณดูละ ถ้าผมเปิดได้อีกสองลูกอ่ะเอ้ยอีกสามลูกอ่ะคือเท่าทุนละ ไหนมีใครเปิดให้ใครทายหนึ่งห้าเก้าน่าจะหมดไม่มีใครถูกละ
หนึ่งห้าสาม
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะหนึ่งสี่แปดนะครับตอนนี้ เฮ้ยเอาเฮ้ยหนึ่งสี่แปดว่ะ เฮ้ย หนึ่งสี่เก้านะครับตอนนี้ หนึ่งห้าศูนย์ครับ หนึ่งห้าศูนย์เหลือสามลูกครับกำไรหรือเปล่า
สามลูกสุดท้ายครับกำไร
หนึ่งห้าศูนย์ครับ สิบสิบ สิบอ่ากำไรสองแสนครับ กำไรสี่แสนครับ กำไรหกแสนครับผมตอนนี้เราชนะไป
เฮ้ย
หนึ่งห้าสามครับ
หนึ่งห้าสาม
นี่คนแทงหนึ่งห้า
พี่พี่หนึ่งห้าสาม
ใครอ่ะเฮ้ย พี่ทีมให้แทงผิดนะแค่แกทิ้งหนึ่งห้าหกแกแทงหนึ่งหกแกเปลี่ยน จะเปลี่ยนนะแกแกดูไม่มีนะ
หนึ่งห้าสามลูกที่ได้
อ่า เรียบร้อยนะเราชนะไปทั้งหมดนะครับเกือบถูกว่ะ หนึ่งห้าสามพี่ เรา เราชนะไปทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสามลูกครับตบมือครับ โอเคครับ
แปะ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 
คือตอนนี้ครับเงินเราก็ได้มาทั้งหมด สามสิบ เอ็ม หกแสนครับผม เกือบถูกว่ะเข้าว่าไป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 โอเคเดี๋ยวเราเดินให้น้องก่อน เดี๋ยวดูว่าน้องเราจะให้เงินเราเท่าไหร่นะเราเปิดชนะไปกำไร สามสิบหกแสนนะ โอเคครับนี่ของน้องนะคือเราคือกำไรละ โอเคครับไป น้องชายสบายใจเฉิบเอ้ยนี่ครับผลตอบรับครับกำไรหกแสนนะครับให้ผม ให้ผมด้วยครับตอนนี้ครับน้องชายนะครับ <laughs> ขาดทุนนะให้ผมมา
ได้ไอ้
ให้ผม
ได้เท่าไหร่
ให้ผม เอ็ม สอง นะครับค่าเปิดนะ โอเค
ไม่กว่า
ขอบคุณน้องนะครับขอบคุณน้องพีนะคนนี้นะคนนี้นะ นี่นะ
ดีของเราอยู่ก่อน
ฟาร์ม ฟาร์มฟาร์มตั้งแต่เวลสามห้ายันสี่สิบอะแค่นั้นอะ
โอเค
โอเคครับผมก็ ขอคลิปนี้นะขอสี่สิบไลค์นะขอสี่สิบไลค์นะเดี๋ยวผมลงอาจจะลงพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้น่าจะเป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมอาจจะลงเย็นๆนะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนมากครับที่ติดตามช่อง Fanta TH นะครับผมก็วันนี้นะครับผม ก็ไม่เจ๊งนะคือกำไรหกแสนนะแต่น้องเขาให้มา เอ็ม สอง ก็น้องเขาขาดทุนไปหกแสนนะ แต่ก็วันนี้ก็ สนุกครับได้เปิดนะก็ขอบคุณน้องพีด้วยนะครับผมก็ที่มาอุดหนุนนะโอเคพี่ว่าไงพี่ อ่ะ เอาไปอีกสี่เม็ดอ่ะแถมแถมเขาว่าแถมว่ะ จัดไป เปิดเลยเจ็ด หกโอ้โห สิบสิบเอ็ดเฮ้ยมาวันหนึ่งเม็ด สองเม็ด สามเม็ดครับ
อาเลยบามิ
สวยครับสามหนึ่งนะครับผม แต่เราเปิดเขาได้สามหนึ่งนะครับ แล้วเขาไม่เดียวแล้วเขาไม่เอาด้วยนะ เขาไม่เอาอย่างนี้เขาให้ผมเหรอ โอ้โหเขาให้นะขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณพี่ เค สองสามสี่ โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะฝากกดไลค์ครับกดแชร์ครับกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง Fanta TH ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ